สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยเนี่ยมีฝนน้อยในระยะนี้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนค่ะอันหนึ่งพายุโซนร้อนฉอยหวันนะคะ บริเวณชายฝั่งตะวันตกตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อยค่ะ สู่ทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ โดยพายุนี้จะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ เพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตามนี้เลยค่ะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกกันค่ะ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยค่ะช่วงตอนเย็นนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 7 ถึง 11 มิถุนายนนะคะ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีฝนตกละอองตกแบบเหมือนไม่ตกอะค่ะ ตอนบ่าย 2 และ 4 โมงเย็น มีลมโชย ปริมาณฝนบ่าย 2 และ 4 โมงเย็นเนี่ย 0.3 มิลลิเมตร อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะคะ เกือบ 40 องศาค่ะ อยู่ที่ 39 องศานะคะ ไม่รู้จะร้อนไปถึงไหนกันเนาะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 12 มิถุนาค่ะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมือง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ เอาให้สุดๆไปเลยค่ะ 40 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 5 และ 7 ถึง 12 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียสค่ะ พรุ่งนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ เหมือนจะฝนตกแต่ไม่ตกค่ะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 11 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส วันนี้มีฝนตกตอนเย็นค่ะ ตอน 4 โมง ปริมาณฝนนะคะ 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 12 มิถุนายนนะคะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่าย 2 ค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึงบ่าย 2 0.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 11 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง มีฝนตกตอนเที่ยง มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝน 1.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 12 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด มีฝนตกตอน 8 โมงถึง 9 โมง ตกอีกทีก็ตอนเที่ยงถึง 6 โมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึง 9 โมง 0.7 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมง 1.1 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ 0.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนตี 3 ถึงตี 5 และก็ตกอีกทีตอน 9 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ มีฝนวันที่ 5 ถึง 12 เลยนะคะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ พบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย